จังบ่มา
ได้เวลานางมาร้องและเรียกแล้ว นางมาแล้วค่ะ สีนวลมาแล้วค่ะเพื่อนๆ กลางวันนางไปอยู่ไหนไม่รู้เหมือนกันค่ะ
จนลืมไปว่า
นะ
เคยเป็น
อืม
แฟนใคร สาวเล่าไตเฮ็ดบาปหัวใจของอายแท้เด้ คิดว่าผู้สาวปากแส
เรียนอยู่สองสาม
จังได้
เออ
สิลืมได้ ไทยลาวเต็มที่ เปิดเออีซีติดต่อกัน
ทำให้โทรก็ทำมันนะ
งาน แต่เป็นอย่างสัญญาณหัวใจ
นะ เออ แต่ถ้าแมวทำมันไม่น่าเถียวนะ กินไปลูกไปกินไปน้องไป
ให้ อาย
อืมน้องไปไหนมาวันนี้แม่รอน้องอยู่นี่ แม่รอน้องอะน้องไปอยู่ที่ไหนอะลูกหายกลางวันมากลางคืน อืมนี่ดูที่นอนก็มีให้นี่กลางคืนนะน้องไปนอนที่ไหนพอกินเสร็จแล้วน้องไปอยู่ไหนนี่ นะสีนวล น้องไปอยู่ไหนอะลูกกลางคืนอะหืมหืม หืมไหนบอกแม่ที่น้องไปอยู่ไหน นางเป็นแมวจรค่ะเพื่อนๆได้เวลานางมาร้องเรียก ช่วยๆกันนะเพื่อนนะ ไม่รู้ว่ามาจากไหนค่ะ แต่นางเอาตัวรอดเก่งมาก ไปกินไปลูกไป ไปกินไปลูกไป ไปไป ไปเดี๋ยวตีห้ามานะ มากินนะ ตีห้าแม่ลุกขึ้นด้วยน้องมาเรียกนะ นะ อืม ไม่แน่ใจว่าท้องหรือเปล่าค่ะเพื่อน เอ็มก็ดูไม่เป็น
นั้นยังติด ชีวิตมาโตัวช่วย
ไป ไม่ต้องหรอก ไปตะ ไป ไปกินไปลูกไป ไป ไป แม่นั่งเฝ้า แม่นั่งเฝ้า
วันจบ
ไปไปกินให้อิ่มไป ไปกินให้อิ่ม
ใจความหมาย
แล้วทำไมไม่อยู่ที่นี่ ทำไมน้องไม่อยู่ที่นี่ น้องไปอยู่ที่ไหนมา
ยิ่งจน
สีนวลไปอยู่ที่ไหนอะลูก อุ้ย คลิง คลิง คลอเคลีย
ที
<laughs> ทำไมอะลูก
อำเภอภาชี
นางคงรัก
มุ่งมาด้วยใจ
กินไปมาคอเคลียร์ไปค่ะเพื่อนๆ
อาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์มัน
เป็นแมวที่ฉลาด
ต่อเต็มที่
เนี่ยเนี่ยกินนิดนิดแต่มันคอเคลียร์อีกแล้วคอเคลียร์อีกแล้ว ไปกินไปลูกไป ไป เดี๋ยวนอนที่นี่นะ คืนนี้น้องนอนตรงนี้นะ นอนไหมลูก นอนตรงนี้ นี่มีที่นอนให้นอนด้วยนี่
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา
ออกไปแมวตัวอื่นมันจะกัดให้นะ อืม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  อืมท้องหรือเปล่าเนี่ย ไม่ดูรู้เลย แม่ดูไม่เป็นด้วยอ่ะน้องอ่ะอืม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 
ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้าง ให้สมคำว่า สิทธิ์ของหลวง
ไปกินไป
พ่อ
อืมรู้แล้วว่ารักก็รู้แล้ว
ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโก
น้องไปกินให้หมดไปกินให้หมดไปเดี๋ยวหนูมากินไปกลางคืนน่ะไปกินให้หมดเลยไปเสียดายไปเร็ว
แผ่บุญบันดา ล สิ่งที่เคยติด
ไปกินให้หมดไป
แค่คิดให้ผ่าน ผู้ฝันวอนพ่อช่วย
กินน้ำด้วยอะน้องกินน้ำด้วย
บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสุข
อืม อืม
ฐานะที่ยังหลงอยู่ พ่อ
อื
รวยโปรดช่วย
มรู้แล้วรู้แล้ว
ชี้ทาง
รู้แล้ว ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ